แกจะทำอะไร ทำสะพาน
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเรานะจ๊ะ
ช่วยนิดทำเหรอ ฮะ เอาเลยนิด ประธานใหญ่มาแล้วมึงทำดีๆนะ
ใจรอต้องทำงานหนักอยากถามที่รักว่าไอ้อกหักแล้วบ่ เนิ่นนานจนเหงาที่สองเฮาขาดการติดต่อเป็นจังใดนอ ยังรอหรือว่า
พับเลยพ่อ พับไปเลย
วันนั้น ที่เรา
ปั๊บไปแล้วไม่เกกาเหรอ
ไม่เกะกะหรอกพับไปเลย
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเรานะจ๊ะ
พับลงไปอีกด้วย เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ นะกองไว้ข้างๆกันนะ เอาค่าแรงไหมวันนี้ เอาค่าแรงไหมวันนี้ ไม่เอา
เอาเป๊กดีกว่า
<laughs> อะไรนะ
เอาเป๊ก
เอาเป๊กโอ้กี่เป๊ก
ตอนเย็น
กี่เป๊ก
เอา เรียกว่าครึ่งขวด
<laughs> ครึ่งขวด
เสร็จไหมในวันนี้
A few moments later.
เสร็จไหมวันเนี้ย เสร็จ เสร็จสองอันเลยอืม
เงินห้าพันก็ไม่ได้ รายได้ก็เริ่มจะไม่มี ยังดี ที่หน้าตาโอเคอยู่ ขอบคุณพระเจ้า
เนี่ยจะเริ่มถ่ายมันต้องมีเวลาขึ้น
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเรานะจ๊ะ
สูตรใหม่ โอ้ง่ายมาก นิดเดียวเอง แป๊บเดียวก็เสร็จ
สวัสดีครับ คนมัดมัดตามคนมัดมัดตาม ผู้ที่เกี่ยวก็เกี่ยวไว้ครับ ผู้ที่ตัดก็ตัดไป มัดไปไว้หน่อยครับคนมัดตามอ่ะ ไม่ทันแล้วครับ โน่นครับเหลือไม่กองเลยครับมัดไม่ทัน